สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของฮานอยฮานอยเราจะมีกันทุกวันเนาะค่ะเนาะ มีทั้ง 4 รอบถึง 5 รอบเนาะพ่อแม่พี่น้องเอาชอบก็จัดขัดก็ผ่าน เพราะเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจังใดกกราบขอบคุณขอบคุณ เซียนเซียนเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่า ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะกราบขอบพระคุณหลาย ๆ เด้อค่ะเด้อ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับมาดามในเด้อพ่อแม่พี่น้อง ให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะ เอาเฮาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของเซียนเซียนกันเลยว่า จะถูกใจ FC ไหมจะเข้าจะปังอีกหรือเปล่า ชอบก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พ่อแม่พี่น้องจะได้เอาไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นของแมวน้อยนำโชคฮานอยเมื่อวานเนาะแตกสุดๆพ่อแม่พี่น้องมีไผใดไผตาม แมวน้อยนำโชคบ่เนาะ ของเพิ่นเข้าไปตั้งหลายรอบกราบขอบคุญขอบคุณแมวน้อยนำโชคเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ3รอบจุๆพ่อแม่พี่น้อง ไปรอบเฉพาะจิต3883ต่อด้วยรอบปกติ ต่อด้วยรอบปกติ6886ตัวเน้นตัวจอเนาะแล้วก็ปิดท้ายด้วยรอบ VIP 3003มื้อนี้ถ้าผู้ใดเป็นแฟนคลับของแมวน้อยนำโชคมาจับตามอง จับตามองแมวน้อยนำโชค ว่าจะให้ตัวใดจะเข้าจะปังอีกบ่พ่อแม่พี่น้องสายขยันไปฮานอยกัน ทุกวัน เตรียมตัวแคปหน้าจอ เอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามแมวน้อยนำโชคแมวน้อยนำโชคให้มาวันนี้รูด4 นอยถึง5 นอย2กับ9 2ตัว6หาง20 25 26 90 91 92 3 2ตัวเน้น4หาง20 25 90 91เอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ แมวน้อยนำโชควันนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุญขอบคุณแมวน้อยนำโชคด้วยค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆต่อไปเป็นของล็อกจิกพารวย ล็อกจิกพารวยก็ได้ไปเนาะ1รอบไปที่ รอบปกติ 86 ตรงๆพ่อแม่พี่น้อง แต่ไม่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะ มื้อนี้มาติดตามชม แคปหน้าจอถ้าใครจะตามล็อกจิกพารวยวันนี้ให้มา รูด4นอยถึง5นอย0กับ1 2ตัว4หาง ให้แค่4หางเด้เข้าไปพ่อแม่พี่น้อง เน้นให้2หาง2ตัว4หาง02 03 12 13เบิ้ลจะเป็น0011 3ตัว3หาง012 013 001เด้อค่ะ2ตัวเน้น2หาง02 12 3ตัวเน้นหางเดียว012เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขล็อกจิกพารวยเนาะขอบคุณเลขล็อกจิกพารวยเด้อ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆต่อไปเป็นของ เลขลับนางฟ้าก็ได้ไปรอบ VIP 33พ่อแม่พี่น้องเข้าตัวเบิ้ลเนาะ มื้อนี้จับตามองเด้ออย่าลืมตัวเบิ้ลนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้รูด4นอยถึง5นอย1กับ2 2ตัว4หาง13 14 23 24เบิ้ลจะเป็น11 22 3ตัว3หาง123 124 122นะคะ2ตัวเน้น3หาง13 14 24 3ตัวเน้นหางเดียว1 2 4เน้นที่1รูดที่1อ่ะแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องแล้วไปต่อเป็นของใคร ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเลขลับนางฟ้าเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ และไปต่อเป็นของ มาดามเนาะค่ะเนาะของมาดาม ก็ได้ไปหนึ่งรอบ ไปรอบปกติพ่อแม่พี่น้องเก่าๆเนาะ เน้นให้รอบพิเศษเขา รอบปกติก็ถือว่าโอเค ผู้ใดที่ไปก็มาดามมื้อนี้อย่าลืมเบิ่งตัวเบิ่นนำเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่ได้กลับยากดอกค่ะ ไปแล้วบ่ต้องกลับ มาดามให้วันนี้รูด4นอยถึง5นอย2กับ3 2ตัว4หาง2 4 2 5 3 4 3 5เบิ้ลก็จะเป็น1 1เอ้ยบุ้ยเว้าคักเนาะ อัน2กับ3แปลว่า1 1พัน เบิ้ลจะเป็น2 2 3 3 3ตัว3หาง2 3 4 2 3 5 2 2 3เด้อค่ะ2ตัวเน้น3หาง2 4 2 5 3 4 3ตัวเน้นหางเดียว2 3 4เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตาม ของมาดามวันนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของ ซองสุวรรณเนาะซองสุวรรณจะเข้าตัววิ่งโอ้ตัวเบิ้ลเนาะค่ะเนาะถือว่าเดินดีพ่อแม่พี่น้องถือว่าเดินดีให้แค่4หาง6หางกับตัวเบิ้ลก็บ่ได้กลับเนาะ ใครจะตามของซองสุวรรณซองสุวรรณก็เข้าไป99รอบปกตินะคะอุ้ยขอโทษขออภัย ถ้าใครจะตามวันนี้เตรียมตัวแคปหน้าจอซองสุวรรณให้มาวันนี้รูด4หน่วยถึง5หน่วย5กับ7 2ตัว4หาง53 54 73 74เบิ้ลจะเป็น55 77 3ตัว3หาง573 574 575 3ตัว2ตัวเน้น3หาง53 54 74เด้อค่ะ2ตัวเน้น หางเดียวโอ้3ตัวเน้นหางเดียว574เอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของสองสุวรรณเนาะ กับขอบพระคุณซองสุวรรณเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางเนาะค่ะเนาะ กับขอบพระคุณหลายๆและไปต่อเป็นของ เซียนหนุ่มนะคะของเซียนหนุ่มกับไป99คือกันพ่อแม่พี่น้อง ของเซียนหนุ่มก็ไป99รอบปกติรอบปกติเขาหลายคนมาก เมื่อวานนี้กะสิมีผู้ใดอยู่แล้วเนาะสายขยันอ่ะดีใจกับคนที่ได้วันนี้ไปใหม่นะคะมื้อนี้จับตามองเด้อว่าเพิ่นให้มาคือกันบ่ตัวเบิ่นเนาะ อันแต่ละเซียนค่ะบอกถึงว่าแต่ละเซียนเนาะ7เซียน8เซียนนี้จะมีของใคร ไปแบบใดเนาะ อ่ะของเซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูด4หน่วยถึง5หน่วย2กับ4 2ตัว4หาง27 28 47 48เบิ้ลก็จะเป็น22 44 3ตัว4หางโอ้ยวอ3ตัว3หาง2 4 7 2 4 8 2 2 4เด้อค่ะ2ตัวเน้น2หาง2 7 4 7 3ตัวเน้นหางเดียว2 4 7เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มวันนี้เนาะเอามาลงหน้าลงหลังคักเทละมาดามเจ้า คันห้าฮอดปีหน้าเฮ็ดจังไดเจ้าสิอ่านตัวเลขถูกบ่นี่แนวนี้เนาะ เพราะว่าขนาดปีนี้เจ้าก็ซ้ำนี่ละปีหน้าสิว่าจังใดเอ้า เจ้าสิเป็นทรงใดติขอโทษขออภัยสำหรับของเลข อันแมว น้องสำลีเด้อค่ะน้องสำลีเพิ่นบ่ได้ให้มาเนาะงวดนี้เนาะ ไปต่อเป็นของชอเชษชัย ของชอเชษชัยไม่ผ่านวันนี้วันใหม่ไปใหม่ แต่ว่า เล่าของเพิ่นเข้าอีกแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องผู้ใดเป็นแฟนคลับ ของชอเชษชัย ชอเชษชัยให้มาวันนี้รูด4 นอยถึง5 นอย8กับ9 2ตัว4หาง80 81 90 91เบิ้ลจะเป็น88 99 3ตัว3หาง890 891 889 2ตัวเน้น3หาง80 89 80 90แล้วก็91เด้อค่ะ3ตัวเน้น2หาง890 891ค่ะเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของชอเชษชัยเนาะ แล้วไปต่อเป็นของเลขมีที่มากับบ่ผ่านได้อพ่อแม่พี่น้องเมื่อวานเนาะขอโทษขออภัยแฟนคลับเลขมีที่มาเนาะค่ะเนาะ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ เลขมีที่มาให้มาวันนี้รูด4 นอยถึง5 นอย5กับ7 2ตัว6หาง2ตัว4หาง <laughs> เว้าไปเท่าใดยังเป็นลายได้อมื้อนี้เนาะอ้าวบ่เป็นหยังแม่นความมัน FC คอมเมนต์เข้ามาล่ะมาดามเอ้ยเอาใจลอยใจลอยพ่อแม่พี่น้อง อัน2ตัว4หางก็จะมีอันพร้อมผู้เดียวนี้ตั้งท่าตั้งลำคักเนี่ย5 4 5 6 7 4 7 5เบิ้ลจะเป็น5 5 7 7 3ตัว3หาง5 7 4 5 7 6 7 5 7เนาะค่ะ2ตัวเน้น3หาง5 4 5 6 7 4เนาะค่ะเนาะ3ตัวเน้นหางเดียว5 7 4เด้อพ่อแม่พี่น้องเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขมีที่มา สงสัยมื้อคืนนี่ไปกินดองพี่ชายงานเข่ามื้อคืนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พี่ชายคนเล็กเพิ่นผูกคอต่อแขนเพิ่นจัดงาน ผูกแขนมื้อคืนเอาเมียใหม่เนาะ สงสัยเสียนสลืมสลือตั้งแต่มื้อคืนแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอะ แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขมีที่มาแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณเซียนเซียนด้วยค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะฮานอยคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ